ตวา อกนิทกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตเนมิกทาเย อนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยัง สมเนนวาพรหมเนนวา เทเวนวามาเรนวา พระมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนาคเนนาเตนา มุโหเตนายาวพรหมโลกาสัทโทอภุคาชี อายัญจาทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทีอปมาโนจาโอลาโรโอภาโซโลเก ปาตุระโหสีอติกเมวาเทวานังเทวานุภาวัง อัทโคภควาอุทานังอุทาเนสี อัญญาสิวัตโพโกนตัญโย อัญญาสิวัตโพโกนตัญโยติ อิติหิทังอายัสมโต โกนตัญญัสสาอัญญาโกนตัญโยตเววนามังอโหสีติ ธรรมจักกัปปวัตนสุตังนิธิตัง ธรรมจักกัปปวัตนสูตร ปฐมเทศนา ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณป่าอิสิปตนะมิกทายวันกรุงพาราณสีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์มาแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพคือ กามสุขาลิกานุโยคการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลายเป็นธรรมอันเลวเป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชนไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง อัตตกิลมัฏฐานุโยคการประกอบความเหน็ดเหนื่อยให้แก่ตนเป็นความลำบากไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดสองอย่างเหล่านั้น อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลาง ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานนั้นเป็นไฉน มัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางนั้นได้แก่ อริยมรรคมีองค์8เท่านั้นคือ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง คือเห็นในอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะความดำริถูกต้องคือดำริในกุศลสังกัปปะสาม สัมมาวาจาการเจรจาถูกต้อง คือเว้นจากวจีทุจริตสี่ สัมมากัมมันตะการงานถูกต้อง คือการงานที่เว้นจากกายทุจริตสาม สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตถูกต้อง การเลี้ยงชีพที่เว้นจากกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่ สัมมาวายามะความพยายามถูกต้อง คือพยายามในสัมมัปปธานสี่ สัมมาสติความระลึกถูกต้องคือระลึกในสติปัฏฐานทั้งสี่ สัมมาสมาธิความตั้งจิตมั่นถูกต้องคือตั้งจิตมั่นในฌานทั้งสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้แลคือมัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติสายกลางนั้นที่ตถาคต ได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขอริยสัจคือความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์ ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจ คือตัณหาอันทำให้เกิดในภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจแห่งความเพลิดเพลินมีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหาความเพลิดเพลินพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ภวตัณหาความเพลิดเพลินพอใจในรูปภพอรูปภพ หรือตัณหาอันประกอบด้วยสัสสตทิฏฐิ วิภวตัณหาตัณหาที่เกิดร่วมกับอุเฉททิฏฐิ ที่มีความเชื่อว่าสัตว์ตายแล้วสูญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขานิโรธาอริยสัจ คือตัณหานั่นแลดับโดยการละคายด้วยอริยมรรคโดยไม่มีส่วนเหลือ การสละการสละคืนการปล่อยไปการไม่ผัวพัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ได้แก่อริยมรรคมีองค์8เท่านั้นคือ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องคือเห็นในอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะความดำริถูกต้องคือดำริในกุศลสังกัปปะสาม สัมมาวาจาการเจรจาถูกต้อง คือเว้นจากวจีทุจริตสี่ สัมมากัมมันตะการงานถูกต้องคือการงานที่เว้นจากกายทุจริตสาม สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตถูกต้องคือการเลี้ยงชีวิตที่เว้นจากกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่ สัมมาวายามะความเพียรพยายามถูกต้อง คือความเพียรพยายามในสัมมัปปธานทั้งสี่ สัมมาสติความระลึกถูกต้องคือระลึกในสติปัฏฐานสี่ สัมมาสมาธิความตั้งจิตมั่นถูกต้องคือตั้งมั่นในฌานทั้งสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขอริยสัจสัจจญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกข อริยสัจนี้แลปริญญาควรกำหนดรอบรู้กิจญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขอริยสัจนี้นั้นแลเราได้กำหนดรอบรู้เสร็จสิ้นแล้วกตญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขสมุทัยอริยสัจสัจจญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขสมุทัยอริยสัจนี้นั่นแหลปหานะควรละเสียกิจญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขสมุทัยอริยสัจนี้นั่นแลว่าได้ละเสร็จสิ้นแล้วกตญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขานิโรธาอริยสัจสัจจญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขนิโรธาอริยสัจนี้นั่นแล สัจฉิกิริยาควรทำให้แจ้งกิจญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขานิโรธาอริยสัจนี้นั่นแล เราทำให้แจ้งและเสร็จแล้วกัตยาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจสัจจญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแลภาวนาควรเจริญกิจญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแลเราเจริญเสร็จแล้วกัตตญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัญญาอันรู้เห็นตามความเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่นี้ มีรอบสามมีอาการ12อย่างนี้ ยังไม่หมดจดดีแล้วเพียงใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรายืนยันไม่ได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เมื่อใดแลปัญญาอันรู้เห็นตามความเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่นี้ มีรอบสามมีอาการ12อย่างนี้หมดจดดีแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อนั้น เราจึงยืนยันได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ อันหนึ่งปัญญาอันรู้เห็นได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่าความพ้นวิเศษของเราไม่กลับกำเริบชาตินี้เป็นที่สุดภพใหม่ไม่มีอีกต่อไป ก็แลเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้อยู่ ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทิน กล่าวคือโสดาปัตติมรรค คือการเห็นอริยสัจสี่ ได้เกิดขึ้นแก่ท่านพระโกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา คือทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะ สิ่งนั้นทั้งมวล ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา อันนี้หมายถึงนิโรธสัจจะกล่าวคือพระนิพพาน ครั้งเมื่อ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว เหล่าภูมิมัทเทวดาได้บรรลือเสียงว่า นั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศให้เป็นไปแล้วณป่าอิสิปตนมิกทายวัน เขตพระนครพาราณสี อันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลกจะปฏิวัติไม่ได้ เทวดาชั้นจาตุมมหาราชได้ยินเสียงของพวกภูมิมัทเทวดาแล้ว ก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาชั้นดาวดึงส์ ได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นจาตุมมหาราชแล้วก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาชั้นยามา ได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้วก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาชั้นดุสิต ได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นยามาแล้วก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาชั้นนิมมานรดี ได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นดุสิตแล้วก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาชั้นปรนิมมิสวสวัตดี ได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นนิมมานรดีแล้วก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาที่นับเนื่องในหมู่พรหมได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นปรนิมมิสวสวัสดีแล้วก็บรรลือเสียงต่อไปว่า นั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศให้เป็นไปแล้วณ ป่าอิสิปตนามิกทายวันเขตพระนครพาราณสี อันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกจะปฏิวัติไม่ได้ ชั่วขณะการครู่หนึ่งนั้น เสียงได้กระฉ่อนขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ด้วยประการฉนี้แล ทั้งหมื่นโลกธาตุนี้ก็ได้หวั่นไหวสะเทือนสะท้าน ทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณมิได้ปรากฏแล้วในโลกล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานว่า ท่านผู้เจริญ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ท่านผู้เจริญโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ เพราะเหตุนั้นคำว่าอัญญาโกณฑัญญะนี้ จึงเป็นชื่อของท่านพระโกณฑัญญะด้วยประการฉนี้แหล ต่อไปเป็นการสวดสรรเสริญบท พระพุทธคุณ เชิญท่านทั้งหลายตั้งใจสดับรับฟัง อิติปิโส ภะคะวา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควา เอกองค์ศาสดาทรงพระคุณเก้าประการ ถ้าล่วงพ้นกิเลสมารพระกมลสันดานบริสุทธิ์ผุดผ่องอำไพ ตรัสรู้ชอบกระบวนการใน อริยสัจได้ ด้วยพระองค์เองแจ้งจริง เพียบพร้อมวิชาอ้างอิงจรณะงามยิ่งทั้งเก่งทั้งดีครบครัน พระสุรเสียงจำนันไพเราะสนอกันกังวานนุ่มนวลชวนฟัง พระเสด็จแดนใดยังทานธรรมไล่หลัง ดับร้อนชโลมโลกร่มเย็น ทั่วโลกธาตุรู้เห็นคุณโทษชัดเจนพระนำหมู่สัตว์ข้ามจร เป็นสารถีฝึกสอนเวไนยนิกรมิมีผู้ใดเปรียบปาน เป็นพระบรมศาสดาจารย์ทวยเทพสักการมนุษย์เชิดชูบูชา ตื่นจากกิเลสนิทราปลุกปวงประชารู้กันรู้แก่กลมาร พระไทยเผื่อแผ่เจือจาน แจกธรรมเป็นทาน อำนวยโชคอำนวยชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ มอบราบกราบไหว้ พระบาทบงกฎทศพล ขอพุทธานุภาพดล บันดาลสุภพล ภูลพิพัฒน์สวัสดี กราบ ต่อไปเป็นบทพระธรรมคุณ สวาคาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ โย โสสวาคาโต คุณพระธัมโม หกประการประมาณมี พระธรรมานุสาสนีอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้แยบยน เป็นสัจธรรมสากล มีเหตุมีผล ดีงามครบถ้วนกระบวนความ ผู้ใดเชื่อฟังทำตามเห็นความดีงามปรากฏแก่ตนตรงกัน มีเงื่อนไขคืนวันสัจธรรมตั้งมั่น ทำดีได้ดีตลอดไป มีพ้นควรภาคภูมิใจ บริสุทธิ์โปร่งใส ท้าทายพิสูจน์ตรวจตรา เป็นสิ่งควรน้อมนำมา สู่กายวาจาและจิตเราท่านทุกคน พระธรรมอำนวยมรรคผล รู้ได้เฉพาะตนสำหรับวิญญูทั่วไป ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระธรรมคำสอนทศพล ขอธรรมานุภาพดล บันดาลอิทธิพลสุขสมบัติสวัสดี กราบ ต่อไปเป็นบทสังฆคุณ คือการระลึกคุณของพระอริยสงฆ์ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชรีกรณิโยอนุตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ โยโสสุปฏิปันโน คุณพระสังโฆเก้าประการประมวลมา พระสงฆ์สาวกศาสดา ทรงไตรสิกขา ปฏิบัติเรียบร้อยดีงาม ปฏิบัติเที่ยงตรงตาม แนวสิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติล่วงพ้นกามา พรหมจรรย์โสภา บริสุทธิ์สะอาดปราดราคี ดำเนินข้ามพ้นโลกี อิสระเสรีมิมีเงื่อนไขผูกพัน คู่ควรรับของกำนัน เครื่องสักการอันผู้หวังบุญถวายบูชา คู่ควรต้อนรับเมื่อมาสู่เย้าเคหา ก็เกิดสิริมงคล คู่ควรรับบุญกุศล เพื่อผู้วายชนที่เรายังรักอะไร ควรน้อมกายวาจาใจ ปนมมือไหว้ เคารพยกย่องเทิดทูน ควรนับเป็นเนื้อนาบุญ ยอดเยี่ยมด้วยคุณสมบัติบันดาลโชคชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระสงฆ์สาวกทศพล ขอสังฆานุภาพดล บันดาลอิทธิพล สุข